ออกจากบ้านไปในคืนนี้ รีบๆบอกกันนะครับเหลือเพียงโชว์เดียวโชว์สุดท้ายพบกับ V7 ปั๊มครับ
น้ำแข็งเป็นไร น้ำแข็งหน้าตาสบายดีมาก
อะไรพี่จีไม่พอใจใช่ที่มีแบบนี้
ไม่บอกว่าน้ำแข็ง buddy ผม ไม่ใช่น้ำแข็งปากมันพูดบอกว่า buddy ผม buddy ผม
ไอเกมเป็นคนอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพี่ได้เป็น buddy เกมคือแบบ
สบายดีทั้งคู่
ไม่ต้องการ
เลยนะครับ
รอดูคุณแก๊ปร้องผิดกันด้วย
ร้องเพลง
Greatest Love of All
ฟังชื่อก็พอแล้วนะยังไม่ได้ร้องเลยนะครับทำไมถึงร้องเพลงนี้ครับ
อะไร
ก็ที่จริงแล้วน้องยอมรับเลยนะคะว่าเพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความหมาย
รอดูคุณแก๊ปร้องผิดด้วย
ความรักของคุณแม่ยิ่งใหญ่
บอกว่าชื่อเพลงไม่ใช่เหรอ
ที่สุดนะครับ
เพลงใช่ใช่
ถ้าจริงๆแล้วน้องปั๊มเนี่ยเป็นคนโชคดีมากที่สุดเลยเพราะว่าไม่ว่าจะอะไรจะทำอะไรตั้งใจอยากจะเรียนอะไรเนี่ยนะครับในสิ่งที่ดีๆเนี่ยคุณแม่จะเป็นผู้ที่สนับสนุนและส่งเสริมตลอด
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการร้องเพลงนะครับทำให้
อ้วนมาก
เรียนอย่างตั้งใจได้นะครับแล้วก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีมากสำหรับน้องปั๊มนะครับ เมื่อคุณแม่สนับสนุนอย่างนี้วันนี้น้องปั๊มต้องทำโชว์นี้ให้ดีที่สุดเพื่อ อวดคุณแม่ให้ได้ นะครับ V7 น้องปั๊มครับ
ปั๊ม V7 เลือกเพลง Greatest Love of All
แม่สอนให้ปั๊ม ได้มีเส้นทางของปั๊มเองปั๊มอยากร้องนักร้องร้องเพลงปั๊มเรียนร้องเพลงปั๊มร้องเพลงแม่สนับสนุน
เพราะความรักที่แสนยิ่งใหญ่ได้บังเกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของฉัน เพลงความหมายดีๆที่น้องปั๊มจะมอบให้กับคุณแม่ของเขาเป็นของขวัญ
เสียงเหมือน
ปั๊มเสียงดีกว่า ดี ปั๊มเสื้อ
ปั๊มเสื้อ
เนื้อโปรงปั๊มจะยาวไปไหนก็ไม่รู้
ใช้ผ้าสามหลา
ปั๊มมันทำให้นิวเดินมาช้ากว่าคนอื่น
ตัดมาจากผ้าม่าน
เออเหมือนผ้าม่าน
อะไรอีกเนี่ย
เจอไข่
I believe the children of future. Teach them well and let them be. Show them all the beauty they possess
นึกว่านาฬิกา
Give them a sense of pride.
เจอไข่
Let the children's laughter
ร้องไห้เลย
remind us how we used to be. Everybody searching for hero.
ได้ทำเมื่อกี้
Want to
สุดยอดค่ะไม่มีอะไรคอมเมนต์ไม่เป็นเลย แล้วพอแตก
A lonely place
ดูหน้าปั๊ม
So I learn to depend on I desire the love of God,
ดูดูดู
never to walk in anyone's shadows.
ดูตอน นี้
If I fail, if I succeed, at least I live as I believe.
นิวหน้าปรับปกติแต่ว่ามันกำลังนั่งอยู่นะ
No matter what
ทำหน้า แบบ
สวยครับ
they take from me,
ทำหน้าอ้อมไปในอารมณ์
they can't take away my dignity. Because
โอ้ยืนทางมาเลย
เป็นพระแพร
มันไม่ใช่ขายแบบเหมือนเอาตัวคนอื่นมายืนข้างล่าง ข้างบนเป็นของมันข้างล่างไม่รู้อ่ะ สวย แม่ตัดหน้ามาโค้ง
เหมือนกบสุวนันท์มาก
เรียวดี
หน้า
แม่ปรับเหรอ ใช่
Love inside of me. The greatest love of all is easy to achieve.
หน้าเหมือนอีนุสวยว่ะโคตรสวยอ่ะ หน้าเหมือนแม่เจ๊แอมเลย
Learning to love yourself, it is the greatest love of all.
หน้าแบบ
I believe the children are future.
นกยูง
Teach them well and let them lead the way.
ปีนี้เป็นปีที่มีป้าย มีคำเด๋อๆ
Show them all the
โก้อะไร อย่างงี้ไม่อะไรที่
ที่อื่นเขามีปะ
beauty they possess inside.
ไม่ค่อยมีนะ ก็เป็นชื่อมันเป็นโก้เป็นเหม่งโก้เป็นนั่นเป็นนี่นี่นกยูง
Give them a sense of pride to make it easier.
ความหมายแฝง เป็นอะไรที่ทุกคนต้องระวังเลย
Let the children's laughter
จำที่เราเมื่อคืนได้ไหมล่ะ ที่นิววิ่งมาแล้วจะเหยียบกระโปรง
remind us what we used
ปั๊มต้องเบรกให้มันวิ่งไป ห่างกันเมตรหนึ่งถึงจะเดินไปได้
I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is I can to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. And if I change the special, Place that you've been dreaming of leads you to a lonely
เหรอ
place.
เขียวตั้งนานแล้ว
Your strength in
จะมีเขียวเขียวแดงแดงวันอาทิตย์ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะสีขาว
V7 ของปังครับ
พ่นไฟตัดตา
เสียงปรบมือควรจะเป็นของสุภาพสตรีท่านนี้ด้วยครับคุณแม่ของน้องปังครับ
มาหาแม่ค่ะ
สวยมาก
เดินมาอย่างด่วน
เดินมาเร็วมากเลยแม่ตอนแม่ลุกไปพอดี
แม่เหมือนกบ
พิสูจน์ได้เลยนะครับว่าความรักจากคุณแม่และความทุ่มเทการสนับสนุนและการส่งเสริมทำให้ลูกๆนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดีที่สุดนะครับขอขอบคุณคุณแม่ของน้องปังมากครับขอบพระคุณครับ
ขนตาจ้า
อยากกลับแต่ก็ไม่อยากกลับ อยากกลับแต่กระโปรงไม่เอื้อว่ะ แต่มันอารมณ์นั้นคือก็ไม่คิดว่าจะกลับกองลง
วันศุกร์นี้อยากให้แม่เอามา
รักแม่มากแม่ก็รักลูก
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับ ฟังคอมเมนต์ครับเชิญครูตาลครับ
สวัสดีค่ะน้องปั๋มแล้วก็สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ คือการ ที่เด็กคนหนึ่งจะร้องเพลงได้ขนาดนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นความสามารถแล้วจริงๆเลยนะคะหลังจากประสบการณ์การสอนมาเยอะตบมือให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ในการที่จะต้องรับส่งหรือว่า ฝึกฝนให้เด็กคนหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะเพราะเมื่อกี้พยายามจะหาคอมเมนต์ที่เป็น
ครูที่โรงเรียนด้วยผอ
ดีมากๆค่ะ
พี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับปังครับ วันนี้เป็นวีคที่ดีมากเลยนะครับของหลายคนรวมทั้งปังด้วยนะครับ
วันนี้คุณเราเลย
เป็น ที่ว่าเป็นเพลงที่ได้โชว์พลังเราเลือกเพลงดีนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะร้องได้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก ถึงแม้ว่าตอนท้ายมันก็ยังมีบ้างนะครับที่จะต้องดันให้ถึงขึ้นมาถ้าฟังในลักษณะของคนฟังธรรมดาเนี่ยพี่ว่าสุดยอดจริงๆเลยถ้ามาฟังกันแบบจับผิดแบบพี่เนี่ยก็มีนิดหน่อยนะครับ
เพราะถ้าป๋ามองมาป๋าเดี๋ยวป๋าก็ต้องได้
อยากให้ระวังนิดนึงนะครับ สำหรับการเลือกเพลงของเราเนี่ยบางครั้งที่พวกเราเป็นเด็กอายุ 15 เราเลือกเพลงเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ รุ่นใหญ่ อารมณ์ใหญ่ อารมณ์ต้องมีผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นอย่างเพลงนี้ในท่อนฮุกอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบถ่ายทอดเต็ม 100%เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นความแบบภาคภูมิใจอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะฮะทีนี้ในส่วนของ
ก่อนได้ฝัน
เรื่องของวันนี้
คุณนุ้ยคุณนุ้ยคุณนุ้ย
ต้องหัวไป
ได้ยินไหมได้ยินเหรอ
สวัสดีครับ
หัวจะไปก่อน
คุณผู้ชมครับ
มันอาจจะไม่
ผมว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดในคืนนี้นะครับ ที่ชอบมาก
สายปัญญา
ตอนที่ใช้เทคนิคการร้องนะครับ เป็นลมเดียวนะครับยาวๆแล้วก็ลากไปถึงประโยคหนึ่งไม่เพี้ยนเลยแล้วก็ฟังเพราะมากถือเป็นเทคนิคชั้นสูงนะครับ อาจจะมาจากครูแก๊ปก็ได้ครับผม
มก พอหนูร้องไม่ดีก็โทษครูแก๊ปพอหนู
ก็ขอให้เก็บอารมณ์ที่ใหญ่ของเราไว้นะครับทุกคนครับความรู้สึกแบบนี้อารมณ์แบบนี้วิธีการถ่ายทอดแบบนี้ แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จครับ ขอให้โชคดีทุกคนเลยครับ
เสียงปั๊ม Pum V7 ครับ
พี่กินเช็ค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 มหาลัยเช็คเช็ค
12โชว์จบไปเรียบร้อยแล้ว